ประหยัดเวลาในการสั่งซื้อสินค้าชิ้นเดิมในทุกๆเดือน ให้คุณสุขภาพดีได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการซื้อสินค้าแบบ SOP สำหรับสินค้ากลุ่มเฉพาะ ที่จะทำการสั่งซื้อให้คุณทุกรอบเดือนที่คุณเลือกแบบอัตโนมัติ เพียงเข้าที่เว็บไซต์แล้วล็อกอิน ไปที่ช้อปปิ้งแล้วเลือกเมนู SOP เลือกสินค้ากดเพิ่มไปยัง SOP เลือกจำนวนรอบการสั่งซื้อ เลือกดำเนินการด้วยตัวเอง และกดยอมรับเงื่อนไข ดูโปรไฟล์ SOP คลิกหน้าสินค้าที่เลือกไว้แล้วกดสั่งซื้อ สินค้าจะเข้าไปที่ตะกร้าสินค้า เลือกไปที่ขั้นตอนการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้ทั้งบัตรเครดิต e-banking แอปพลิเคชัน M-Smart หรือ AmwayShop และช่องทางอื่น ๆ อีกมากมาย เลือกรับได้ตามใจ จะส่งที่บ้านหรือรับด้วยตัวเองที่ AmwayShop พร้อมรับส่วนลดและสิทธิพิเศษ SOP Exclusive ไม่ว่าจะเป็นของขวัญสุดพิเศษในวันเกิด สำรองพื้นที่จอดรถในงานต่างๆของ Amway ฟรี และรับสิทธิพิเศษผ่านร้านค้าชั้นนำมากมาย เมื่อยอดสั่งซื้อ SOP ถึงเงื่อนไขที่กำหนด ดับเบิลยู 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 ดอท Amway ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครบทุกฟังก์ชันช็อป smart บริหารง่าย จ่ายสะดวก จาก Amway